เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง
อ้าวเฮ้ยออกมาจากเซเว่นไม่มีอะไรติดไม้ติดมือออกมาเลย
มีแต่เหงื่อติดมือไม่มีของที่ต้องการเว้ย
ฮะในเซเว่นเนี่ยนะไม่มีของที่ต้องการรู้สึกว่าเขาจะมีเกือบทุกอย่างแล้วนะอีกหน่อยคงเปิดรับตัดผมในเซเว่น
ไม่มีหรอกแว่นของที่พวกเราต้องการมันหายาก
ใช่แล้วแต่ว่าสาขาอื่นอาจจะมีก็ได้นะเดี๋ยวไปที่สาขาอื่นดู
สาขาหน้าปากซอยก็น่าจะมีแหละถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว
โหจะหาซื้ออะไรกันเหรอทำไมที่นี่ไม่มี
สมองกูจะมาหาซื้อสมอง
เขาขายกันด้วยเหรอว่าสมองจะไปทำอะไร
จะซื้อไปฝากมึงนั่นแหละ
แหมไอ้เป็ดทำยังกับว่าฉลาดกว่ากู
เป็ดอย่าไปหลอกแว่นดิเราจะมาหาซื้อแหนบกัน
แหนบแหนบถอนขนน่ะนะ
ถั่วต้มแหนบถอนขนแม่เป็ดใช้ให้มาซื้อเห็นว่าจะเอาไปถอนผมงอกแม่กูนี่ขนงอกบึมเลย
ผมงอกเว้ยผมงอกอ้าวเซเว่นนี้ไม่มีเหรอกูเห็นอยู่นะเมื่อวาน
มันไม่ใช่แบบที่ต้องการแม่ไม่ต้องการที่มันปลายแหลมเกินไปมันใช้ถอนยาก
เออก็ไม่ค่อยเข้าใจผู้ใหญ่นักหรอก
โอ้ย โอ้ยปวดหัวใจ
เฮ้ยตาทาเคชิตาตาจะมานอนบนถนนไม่ได้นะมันไม่สะอาดมันสกปรกแล้วมันก็เกะกะคนด้วย
แว่นคุณตาเขาไม่ได้นอนเขาแค่พักเหนื่อย
ไม่ใช่หรอกเปิ้ลเดาว่าตาไม่ได้พักเหนื่อยหรอกแบบเนี้ยสภาพแบบนี้นะคุณตากำลังก้มเก็บเหรียญเฮ้ยพวกมึงบ้าปะเนี่ยเห็นแบบนี้ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นคุณตาทาเคชิกำลังกลายเป็นพญานาค
ไอโยงมาสอนอะไรให้เด็กนักเรียนบ้างเนี่ย นี่พวกเธอตาไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
คุณตาป่วย คุณตาคะเดี๋ยวหนูจะพยุงขึ้นนะ
เปิ้ลยาไม่ได้
อ่ะทำไมอ่ะทำ
ครูโย่งสอนเอาไว้ว่าถ้าเจอคนล้มอยู่กลางทางแบบนี้นะอยู่ดีๆเราจะไปจับเขาพลิกตัวไปมาไม่ได้เพราะว่าเขาอาจจะกระดูกหักและเวลาที่เราจับเขาเคลื่อนไหวเนี่ยอาการอาจจะแย่ลงไปอีกเฮ้ยจริงเหรอวะทามทำไมกูไม่เคยได้ยินครูโย่งสอนเลยก็มึงเอาแต่มองเปิ้ล เฮ้ยมันไม่ใช่นะเปิ้ลไม่ใช่อย่าไปเชื่อไอ้ทำ
ไอ้เป็ดไอ้เด็กแก่แดด
เป็ดมองเราเหรอมองเราทำไมอ่ะ
นั่นมันก็เพราะว่าไอ้เป็ด
พง
คงนั้นพ่อกู
ฮะแน่เป็ดหรือว่าเธอชอบเราเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เปิ้ลไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ไม่ชอบหรือชอบวะไอเป็ดไอเด็กปากแข็ง
เอ้ยแหวะปะจูปะจู
เดี๋ยวกูถีบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสนใจตาหน่อยเวลาแบบนี้ยังจะมาจีบกันอีก
คุณตาคิดว่าหนูน่ารักไหมคะ
เออก็น่ารักนะ
ขอบคุณค่ะคุณตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณตาแล้วผมล่ะน่ารักไหม
เออน่ารัก
แล้วผมล่ะครับ
ก็น่ารักเหมือนกัน
แล้วผมล่ะครับตาทาเคชิ
น่ารักทุกคนนั่นแหละ
เอ้ยตาชมว่ากูน่ารักเว้ยกูน่ารักกว่ามึงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครสนใจเรื่องของตาบ้างไหมเนี่ย
คุณตาก็น่ารักเหมือนกันครับ
ไม่ใช่แบบนั้นอาการของตา
อาการของตาก็น่ารัก
เอา โอ้ยใครก็ได้ช่วยกูที
เฮ้ยสิบตรีครับตรงนั้นดูเหมือนจะเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย
อ้าวฮะจริงดิเฮ้ยมีคนแก่ไปนอนอยู่กลางถนน
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณตาเขากำลังจะกลายร่างเป็นพญานาคนะครับ
กลายร่างเป็นพญานาคอ้าวนึกว่ามีแต่ครูใหญ่ซะอีกที่เป็นพญานาค
ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นเขาพูดว่างั้น
อ๋อสิบตรีครับถ้างั้นเราอย่าเข้าไปยุ่งดีกว่าเขาจะกลายเป็นพญานาคเราจะเข้าไปรบกวนเปล่าๆ
เออฉันเห็นด้วยกับนายอ่ะมาเรามาผิงไฟกันต่อเถอะอากาศยิ่งร้อน
อ่าร้อนสดชื่น
มันช่างอบอ้าวอะไรขนาดนี้จะเป็นลมแล้ว
ช่วยด้วย
ครับถ้าเกิดว่าเราจับตัวตาไม่ได้เนี่ยต้องทำไงต่อดี
ครูโย่งบอกว่าต้องหมั่นถามคุณตาเสมอว่าเป็นอย่างไรบ้างเพื่อที่จะได้รู้อาการแล้วก็เป็นการกระตุ้นไม่ให้คุณตาสลบไปก่อน
ทำไมเราไม่โทรเรียกรถพญายมมาก่อนวะ
ตายังไม่ตาย
เพราะเราไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวเข้าไปบอกพนักงานเซเว่นให้โทรหาให้
ดีมากขอบใจนะ
เอาให้ต้องถามคุณตาบ่อยๆเพื่อที่จะกระตุ้นสัญญาณชีพถามเรื่องอะไรดี
คุณตามีเรื่องอะไรอยากเล่าให้พวกเราฟังไหมครับ
ไม่มีมีแต่ปวดหัวใจ
อ๋อปวดหัวใจงั้นต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักคุณตามีรักครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
นั่นมันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วนะตามีรักครั้งแรกเมื่อสมัยอายุสิบเจ็ด
โหยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยตาแก่แดดว่ะ
เอาไอเด็กนี่สมัยที่ตายังหนุ่มนะตาปลูกข้าวอยู่แล้วนาข้างๆน่ะก็มีสาวคนหนึ่งน่ารักมาก
ได้จูบกันไหมครับ
ได้สิไอ้ถามอะไรเนี่ย
คุณตามีลูกไหม
มีตอนนี้ไปเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ
แล้วตอนนี้คุณตาพักอยู่กับใครคะ
พักอยู่กับเมีย
อ้าวเมียตายังไม่ตายอีกเหรอ
ยังหรอกเมียตายังไม่ตายน่าจะอายุยืนกว่าเธอ
สมน้ำหน้าไอ้เป็ดพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
คุณตาโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ตาคงไม่โตไปกว่านี้แล้วล่ะ
นั่นแหละแล้วถ้าโตกว่านี้อีกนะคุณตาอยากจะเป็นอะไร
ตาอยากจะเป็นวิญญาณ
ว้าวทำไมถึงอยากจะเป็นวิญญาณครับ
จะได้มาบีบคอเด็กสเปรย์แถวนี้ไงเอาเฮ้ยแล้วรถพญายมจะมาหรือยังเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับผมให้พนักงานเซเว่นเขาโทรเรียกรถดับเพลิงเรียบร้อย
เรียกมาทำเพื่อโอ้ยปวดหัวใจ
คุณตาไหวไหมคะเนี่ย
ยังจะถามอีก
ถามนอกจากต้องรอถามอาการคุณตาแล้วมีอะไรให้ทำอีกไหม
เออเดี๋ยวนะที่ครูโย่งสอนลำดับที่สามก็คือโทรแจ้งแนวหน่วยกู้ภัยรถพยาบาลอะไรก่อนเลยกูแจ้งแล้วทำไปขั้นตอนที่สี่เดี๋ยวนะขั้นตอนที่สี่อ๋อครูโย่งบอกว่าอย่ามุงเว้ยคนที่เขานอนสลบอยู่กับพื้นน่ะต้องการออกซิเจนปริมาณมากเราต้องคลายเสื้อผ้าลุงออกให้ลุงผ่อนคลายแล้วก็พัดลมให้พวกเราช่วยกันจับลุงแก้ผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเสื้อลุงมันผ่อนคลายอยู่แล้วขอลมออกซิเจนก็พอ
เฮ้ยมีใครมีพัดมั้งไหมแว่นมีพัดหรือลังกระดาษอะไรเปล่าเอามาพัดลมให้ลุง
เฮ้ยไม่มีพวกเรามาตัวเปล่าลากลุงเข้าไปในเซเว่นเลยไหมจะได้รับความเย็น
ไอ้แว่นไม่ได้เดี๋ยวอุณหภูมิของลุงจะเปลี่ยนฉับพลันเกินไปเดี๋ยวจะช็อก
พาตาเข้าเซเว่นเหอะ
ไม่ได้ครับตาเดี๋ยวพวกเราจะหาลมให้ตาให้ได้เลยเป็ดมีไอเดียไหม ฮะขี้ออกแล้วเฮ้ยพวกเราไปรุมลุงหน่อยเอาก็บอกอยู่ว่าห้ามมุงเออหน้ามันจำเป็นอ่ะทีนี้ทำไงต่อ
โอ้ยอึดอัด
พวกเรามีลมอยู่ในตัวอยู่แล้วช่วยกันเป่าลมใส่ลุงเร็ว
ฟู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ย
เป่าวิญญาณร้ายให้มาลายหายไป
ฟู
โอ้โหลงมาจากทุกทิศทุกทางใครใครกินทุเรียน
ผมเองครับกินเมื่อเช้ากับแม่ฟู่
โอ้โหเป่ากลางกระหม่อมกูด้วยจะเป็นลม
แล้วกลิ่นกระเทียมของผมเป็นไงบ้างครับเมื่อเช้าผมกินกระเทียมเยอะ
ใช้ได้เลยนะเนี่ยแรงใช้ได้เลย
และของผมล่ะเมื่อเช้าผมกินตะไคร้
สดชื่นหอมกลิ่นตะไคร้
กินไปได้ยังไงวะทรัมป์
เออ
ไอ้แว่นเมื่อกี้มึงเรอเหรอ
ครอก
เฮ้ยตาทาเคชิตายแล้วซวยแล้วพวกเราช่วยคุณตาไว้ไม่ได้ทำไงดีปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวหมาลากไปกิน
กูยังไม่ตายโอ้ยทรมานเหลือเกิน
เอาเฮ้ยคุณตายังไม่ตายมาพวกเราเป่าลมต่อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตาไม่ต้องการลมแล้ว
ปูด
ก็บอกว่าไม่เอาแล้ว
ครับแล้วขั้นตอนที่ห้าล่ะ
ขั้นตอนที่ห้าก็คือต้องคอยพูดให้กำลังใจปลอบใจทำให้เขาใจเย็นๆให้เขาสบายใจเหมือนกับว่าความช่วยเหลือกำลังจะมาถึงนะทนไว้หน่อย
อ๋อปลอบใจคุณตาทาเคชิไม่เป็นไรนะครับชีวิตยังมีค่า
รู้อยู่แล้ว
ครับผมชีวิตยังมีค่าราคาน้ำอัดลม
นี่มึงปลอบใจแบบใดฮะแว่นไหนเปิ้ลเธอปลอบใจให้กำลังใจดิ
คุณตาต้องไม่ตายดีแน่ๆค่ะ
หมายความว่าไงเนี่ยเปิ้ล
จะบอกว่าไม่ตายแต่ดันพูดคำว่าดีไปด้วย
เหมือนจงใจนะ
ไม่ได้เรื่องเลยมาเดี๋ยวผมปลอบใจคุณตาเอง
ตาไม่ต้องการกำลังใจตาไม่ต้องการคนปลอบใจตาอยากจะเข้าไปในเซเว่น
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมื้อนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาสไอเป็ดมึงพอเลยนี่มันเนื้อเพลงคุณตาเดี๋ยวผมจะให้กำลังใจเอง
ก็บอกว่าไม่ต้องการกำลังใจ
พวกเราต้องรวมพลังกันนะเว้ยเฮ้ยทุกคนร้องเพลงตามกู
เพลงอะไรวะทำ
เอาก็เพลงที่เราซ้อมร้องกันเมื่อวานนี้ไง
อ๋อเพลงนั้นเนี่ยนะ
ใช่แล้วเพลงนี้ความหมายดีนะเว้ยน่าจะให้กำลังใจตาทาเคชิได้
รู้สึกหลอนๆ
เอาละนะสามสองหนึ่งเริ่มเหลาเหลาเหลามีไลดูอยู่
เหลาเหลาเหลามีไลดูอยู่
เหลาเหลาเหลามีไลดูอยู่
เหลาเหลาเหลามีไลดูอยู่ เป็นไงครับคุณตามีกำลังใจเพิ่มขึ้นไหม
ใครก็ได้เอาไม้มาตีหัวกูที